ชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรง ทำอะไรจะมีความสำเร็จดวงชะตาของท่านจะพุ่งเข้ามาหาท่าน อย่างที่เรียกว่าไม่หยุดยั้งไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งได้ ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองชาวราศีกุมนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีแต่ความดีเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาอยู่เรื่อยๆท่านทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนนิยมยกย่องบางคนได้ดิบได้ดี ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคนอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกุมนั้น จะมีแต่ความสำเร็จมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมีในช่วงต่อไปนี้การงานก็ถือว่าหาง่าย งานที่ท่านทำนั้นไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานเล็กงานใหญ่ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทางนั้นในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นท่านขยัน ท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าบริวารลูกน้องลูกจ้างก็จะมีล้อมหน้าล้อมหลังคน คนอื่นก็จะเข้ามาช่วยท่านอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานของท่านนั้นดีมีคนอุดหนุนมีคนช่วยเหลือ ท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการลงทุนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน บางคนชอบทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็ถือว่าดวงของท่านจะขายดิบขายดีไม่ว่าจะไปทางเหนือทางใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่มีคนใช้บริการท่านอีกมากมายบางคนชอบในงานในการรับจ้างหรือว่าก่อสร้างต่างๆในช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ท่านยิ่งขยันยิ่งยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ใน ราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้เรื่องการงานนั้นจะไม่บกพร่องท่านจะมีงานทำกัน ชนิดที่เรียกว่าสนุกสนานมีคนช่วยบริการมีคนคอยสนับสนุนรวมถึง ในเรื่องของเจ้านายก็ให้เกียรติและให้ความรักตัวเราอยู่ในช่วงนี้เราจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านการค้าขายก็ถือว่าดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าหากว่าท่านค้าขายไม่ว่าท่าน จะขายอะไรในช่วงนี้ทางหน้าร้านหรือทางออนไลน์ก็จะขายได้ ขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้มีคนเชื่อถือท่านท่านอยากจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะเกิดผลดีและมีความสำเร็จมาหาตัวท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านในเรื่องของการเงินการทองจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อย ถือว่าไม่บกพร่องไม่ขาดในช่วงนี้ถือว่าท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทางนั้นเงินทองนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางเรียกว่าในเรื่องของการเงินนั้นจะไม่ติดขัดอะไรอีกต่อไปผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนถือว่าชาวราศีกุมนั้นจะติดขัดอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานช่วงก่อนนั้นท่านจะไม่มีงานทำก็มีบางคนนั้นมีงานทำแต่ก็ได้เงินเดือนน้อยแทบจะไม่พอกินแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีกันนั้นจะมีความดีความเด่นเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าท่านจะสมัครงานอะไรหรือว่าท่านจะ ขอย้ายงานในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาหาท่านได้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ในเรื่องของการงานบางคนนั้นอาจจะได้งานใหม่ๆที่ดีดีกว่างานเก่า ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จ บางคนนั้นก็ออกไปนอกสถานที่บ่อยครั้ง เกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางคนก็ออกไปหางานทำในช่วงนี้ก็ถือว่างานที่ท่านหานั้นก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและ ต้องการในเรื่องของการทำมาหากินจะไม่ติดไม่ขัดอะไรท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามา ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน การเงินการทองหยิบจับอะไรในช่วงนี้มักจะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันจึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีความสุขมีความสดชื่นอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นก็จะพอมีบ้างเล็กๆน้อยๆ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแต่ถ้าหากว่าท่านอยากจะได้เงินได้ทองโดยที่เรียกว่า ไม่ต้องไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถือว่าท่านก็มีงานที่ดีทำ จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีโชคมีลาภได้เพราะว่างานที่ท่านทำนั้นเป็นงานที่ดีทำแล้วก็มีเงินมีทองไม่ขาดเหลือไม่ ไม่ไม่ต้องเดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันและยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมจะมีโอกาสดีๆเข้ามาท่านหลายช่องทางบางคนก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน บางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ก็มีบางคนร่ำรวยด้วย ด้วยการที่ได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษก็มี ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้นมีแต่ความดีมีแต่สิ่งที่ ดีมีคนนับหน้าถือตาเชื่อถือท่านอีกด้วยในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงของปลายเดือนท่านจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนร่ำรวยรวยแล้วท่านก็จะรวยกันอีกต่อไป เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นดวงชะตาของท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้นดวงชะตาฟ้าดินได้เปิดให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ในช่วงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันในวันนี้ท่านฟังกันแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังดวงของท่าน แต่ถ้าหากว่าท่านใดเพิ่งเข้ามาใหม่ๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยก็แล้วกันเพื่อให้กำลังใจหรือว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุม ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้น จะมีดีมากกว่าที่ท่านต้องระวังเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ที่ผ่านมาล้วนแต่เป็นบทเรียนและเป็นที่ ดีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงต่อไป ในช่วงต่อไปนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอ ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นถือว่าชาวราศีกุมจะไม่เดือดร้อนในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนื่องด้วยมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนกันจึงทำให้ชาวราศีกุมนั้น มีความเปลี่ยนแปลงกันไปได้ในช่วงนี้บางคนก็มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็มีในช่วงนี้บางคนก็ของะขอย้ายงานไปหางานใหม่ก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันบางคนที่ว่างงานไม่มีงานทำแต่ต่อจากนี้ไปท่านก็จะมีงานทำโดยที่เรียกว่ามีเพื่อนมีคนที่ชักโยงให้ท่านไปทำงานที่ดีบางคนนั้นถึงกับมั่งมีเงินทองทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจสนับสนุนท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้สรุปโดยภาพรวมแล้วท่านจะเป็นคนที่มีโชคมีลาภ ทำอะไรก็มีคนให้เกียรติมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมถือว่าในช่วงนี้โอกาสดีๆจะมีเข้ามาท่าน ให้ท่านรีบไฟฟ้าเอาไว้ในช่วงนี้การลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็จะเป็นผลดีอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะค้าขาย จะขายอะไรก็แล้วแต่จะมีลูกค้าและมีคนคอยสนับสนุนมีทั้ง ลูกค้าหน้าเก่าและก็หน้าใหม่เพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนให้ท่านรีบลงทุนได้เลยไม่ต้องมัวลีลีรอรอหรือว่ามัวจดจดจอจอเพราะว่าในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วการเงินก็หาง่ายการงานก็หาคล่องเพราะฉะนั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกุมไม่ที่ให้ท่านรีบไฟฟ้าได้ ในช่วงนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง กันวันนี้ขอให้ทุกท่านฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี